สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านครับเช้านี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับการตกปลาด้วยคันชิงหลิว หมายธรรมชาติ ครับวันนี้เราก็มากันที่หมายเดิมนะครับ เป็นหมายแม่น้ำวังครับ ซึ่งก็มีน้ำแม่แอนไหลลงมาผ่านตรงนี้ที่ไหลลงสู่แม่น้ำวัง วันนี้ก็มาลุ้นกันครับว่าเราจะเจอปลาดุกกันหรือเปล่านะครับน้ำก็ขุ่นแดงนิดหน่อยครับเดี๋ยวยังไงก็มาลุ้นกันครับ น้ำก็ค่อนข้างไหลแรงนิดนึงครับ จะมีตัวหรือเปล่าเนาะวันนี้ ไม่มีอาการเลย จมหรือเปล่า จมหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่า ปลากินเหยื่อหรือ ตกไปอยู่ตรงจุดที่ลึก จมหรือเปล่าจมหรือเปล่า โดนครับโดน โอ้เป็นปลาอะไรเนี่ย เป็นปลาสร้อยครับ ปลาสร้อยครับ ตัวแรกครับตัวแรกหมานๆครับ ลุ้นกันต่อครับเป็นปลาสร้อยครับตัวแรก ตอกครับตอกจม ยังไม่จมครับ ถือว่าปลาจะลากลงจุดที่เป็นที่ลึกนิดนึงครับ กดลงไป ขยับนิดนึงครับขยับนิดนึง เป็นจุดที่ลึกจริงๆ จมหรือเปล่า โดนครับโดน โดนครับเป็นปลาหมอครับปลาหมอ ครับเป็นปลาหมอครับ ไซส์กำลังสวยเลย แต้มที่สองเป็นปลาหมอ น้ำก็จะไหลแรงเป็นบางช่วงบางช่วงครับ ตกปลาหมายแม่น้ำวังก็มีปลาที่หลากหลายครับทั้ง ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ก็แล้วแต่เป็นบางวันครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของน้ำ บางครั้งก็เป็นปลาดุก จากการที่ลองมาตกหมายนี้ ถ้าเป็นช่วงที่น้ำแห้งน้ำนิ่งๆครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอปลาดุก แต่วันนี้ก็ไม่แน่ครับ ว่าจะเจอหรือเปล่า มีเวลาเล็กๆน้อยๆครับสักชั่วโมง2ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับได้2แต้ม ปลาสร้อยกับปลาหมอ ต้องลุ้นกันดูครับว่า ลักษณะน้ำแบบนี้ปลาดุก จะเข้ามากินเหยื่อหรือไม่ ต้องลุ้นกันครับ ต้องอาศัยตกเลาะริมชายฝั่งครับ เพราะว่าตกข้างนอกไม่ได้ครับน้ำไหลแรงครับ ย้ายจุดกันนิดนึง เงียบไปเลย สองแต้มเงียบไปเลยครับตอนนี้1 ชั่วโมงผ่านไป การต่อครับ โอ้โห น้ำไหลแรงจังเลย ตอกลงตอกลงจมหรือเปล่า โดนครับโดน โอ้โห ปลาตองครับปลาตอง ครับเป็นปลากรายครับ ทางเหนือก็เป็นปลาตองครับปลาตอง โอ้ไซส์สวยครับ ครับสำหรับเช้านี้ก็3 แต้มครับ นั่งตกมา1 ชั่วโมงกับ15 นาทีแล้ว เดี๋ยวรออีกสักพักก็คงจะต้องกลับบ้านกันแล้วครับ ปลาก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เพราะว่าน้ำยังไหล ค่อนข้างจะแรงนิดนึง3 แต้มครับ ปลาสร้อย ปลาหมอ แล้วก็ปลากราย ทางเหนือเรียกว่าปลาตองครับ เป็นตระกูลเดียวกับปลากรายครับ แต่ปลาตองนี้จะไม่มีจุดครับ รู้สึกว่าจะเงียบไป ครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ3แต้ม ก็พอแก้เหงาได้ครับหมายแม่น้ำวัง ก็มีปลาสร้อยปลาหมอแล้วก็ปลาตองครับ ท้ายนี้ครับด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่าน แต่ว่าวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้ ยังไงแล้วออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างครับอย่างน้อย2 เมตร จะต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ติดตามรับชมคลิปการตกปลาด้วยคันชิงหลิว ในคลิปต่อๆไปด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอดครับวันนี้